สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีลูกค้าหน่อย น้องพิกาชู <laughs> คลิปนี้นะคะแม่ค้าจะมาบอกอะไรเด็กๆสำหรับลูกค้าที่ชอบงานเพ้นท์นะคะ ลูกค้าที่หล่อ ชิ้นงานเรซินหล่อออกมาจากแม่พิมพ์ของทางร้านเนี่ยที่ต้องใช้การเพ้นสีอะคริลิกควบคู่ไปด้วยนะคะ ที่เช่นตัวนี้นะ มันจะเป็น แม่พิมพ์ที่ทางร้านตั้งใจออกแบบมานะคะไม่เหมือนใครแน่นอนเลยเนี่ยก็คือมันจะเป็นหลุมลึกลงไปมันไม่ใช่ของกินนะลูก <laughs> มันจะเป็นหลุมลึกลงไปแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะเพ้นสีลงไปลูกค้าหลายท่านนะอาจจะมีปัญหาว่า กว่าจะเพ้นสีอะคริลิกให้มันเรียบเนี่ยมันโอ๊ยโอ๊ยกัดหูแม่ มันใช้ระยะเวลาในการเพ้นให้เรียบเนี่ยค่อนข้างจะนานเนาะเรารับออเดอร์มาเนี่ยมันทำไม่ทันจริงๆคลิปนี้นะคะ คลิปนี้มีคำตอบให้นะว่าแม่ค้านะเพ้นยังไงนะมันเรียบ มันเร็วและเราไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมากมายเลยนะ นะเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ชิ้นงานเรซินนะคะที่จะเอามาเพ้นให้ชมวันนี้หล่อจากแม่พิมพ์ ME Mo นะคะ ตัวนี้แม่ค้าก็ใช้สีขาวทึบนะสีเดียวเลย ชิ้นงานพร้อมก็ต้องมาผสมสีนะคะ แม่ค้าผสมในถ้วยซิลิโคนค่ะ สีอะคริลิกนะคะผสมในพวกซิลิโคนนะคะมันจะ ล้างออกง่ายแกะออกง่ายมากเลย ตัวนี้ก็ใช้สีอะคริลิกนะคะ อันนี้สีตัวจะเป็นสีชมพูอ่อน ก็เอาสีชมพูผสมสีขาว แล้วก็ ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ เคล็ดลับนะคะ ของการทาสี ตัวการ์ตูนของทางร้านนะที่ทางร้านออกแบบให้มีร่องลึกลงไปแบบนี้นะคะให้เพ้นง่ายเนี่ย เคล็ดลับของการทาสีให้ เร็ว เรียบ นะก็คือการใส่น้ำเยอะหน่อยค่ะ อันนี้เหมือนจะไม่พอ ผสมสีขาวลงไปเพิ่ม อุ้ย เหลือไม่เป็นไรแม่ค้าจะเก็บ ไว้เพ้นตัวอื่น เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ ชืบ ลูกค้าดูนะแบบนี้ แม่ค้าถือว่าข้นไป ข้นไป เนี่ยอย่างเงี้ยข้นไป มันจะ ทาให้เรียบยาก แล้วก็กว่าจะทาเสร็จ มันค่อนข้างจะใช้เวลา เดี๋ยวเอามาทา ลงบนกระดาษให้ดู เนี่ย พอทาไปมันจะเป็นก้อนๆอยู่นะคะถือว่าข้นไป เราก็เพิ่มน้ำลงไปค่ะ เพิ่มน้ำลงไป อีกนิดนึง อย่างนี้นะคะนี่ดู มันจะมีความไหล นี่ไหลเป็นน้ำๆหน่อย เรามาทากระดาษ มันจะไม่เป็นก้อนๆแล้ว แบบนี้ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ สองถ้วยนี้เดี๋ยว ค่อยผสมสีดวงตาทีหลัง อุปกรณ์นะคะก็เป็นอุปกรณ์โลหะหัวกลม ใช้ส่วนที่มีขนาดเล็ก ก่อนนะคะ ก็คือเอามา วาดเส้นรอบๆ วาดเส้นรอบๆแบบนี้แล้วก็ใช้หัวที่ใหญ่ขึ้น ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปนี่ไม่ต้องเกลี่ยมากนะคะใส่แบบกองไว้ค่ะ ทีนี้พอ สีอะคริลิกผสมน้ำเยอะ มันจะเกิด ฟองอากาศ นี่เหมือนที่อยู่ ในถ้วยเนี้ยค่ะมีฟองอากาศ ก็ ง่ายๆใช้ปืนยิงแก๊สนะคะ พ่นเลยค่ะ พ่นมีให้ดูด้วยอุ้ยเดี๋ยวไหม้ถ้วย พ่นแล้ว พอพ่นแล้วใช่ไหมคะบางทีมันอาจจะมีรูแบบว่าฟองอากาศแตกอาจจะมีรูของฟองอากาศอยู่เราก็เพิ่ม ลงไป ต้องพ่นให้ฟองอากาศแตกทุกครั้งนะคะเพราะถ้าไม่พ่นเนี่ยพอแห้งแล้วเนี่ยฟองอากาศมันจะแตกเอง แต่ชิ้นงานเนี่ยที่เราทาที่เราเพ้นท์ลงไปเนี่ยมันจะเป็นหลุมๆมันจะเป็นหลุมๆจุดๆๆๆๆนะ ฉะนั้นเวลาที่เราเพ้นสีลงไปแล้วนะคะ ต้องพ่นให้ฟองอากาศแตกก่อนที่สีจะแห้ง ใส่แบบกองๆไม่ต้องเกลี่ยแบบนี้นะคะไม่ต้อง เกลี่ยค่ะ ถ้าที่บ้านใครนะคะมีหัวใหญ่กว่า นี่หัวใหญ่กว่านี้ ใช้ได้นะนี่ใช้ได้นะ หัวเล็กลงไปก่อน การสีไว้ แล้วเรามีหัวใหญ่นี่หัวใหญ่ มันก็จะทำให้เราทำงาน เร็วขึ้นค่ะ เสร็จแล้ว เร็วมาก ถ้ามีแบบว่าหล่อเอาไว้ หน้าตาตัวเดียวกันใช้สีร่วมกันนะ มันจะเร็วมาก สมมติ 6 ชิ้นงาน ME นี่ตัวนี้ ME 6 ตัว ก็เพ้นได้รวดเดียวเลย ตอนนี้ก็รอแห้งค่ะ การที่สีอะคริลิกผสมน้ำเยอะเนี่ย มันก็จะใช้เวลาในการแห้งค่อนข้างจะนานพอสมควรนะคะ ถ้าไม่รีบก็ไปทำอย่างอื่นชิลๆสบายๆนะ วางทิ้งเอาไว้ แต่ถ้าสมมติว่า งานรีบงานเร่งต้องรีบแล้ว ก็ นี่ค่ะ ไดร์เป่าลมร้อน ช่วยได้ เวลาเป่านะคะ อย่าจ่อเข้าไปแบบนี้นะ มันจะทำให้ สีย่น มันจะไม่สวย ปึ๊บ นี่ค่ะ ห่างๆ แล้วก็ใส่ไปใส่มา แห้งเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เรียบเลย จากนั้นมาเพ้นชิ้นส่วนต่อ ตรงไหนที่มันเล็กนะคะ ใช้พู่กันเล็กๆนะ ตรงตานี่นะคะ อยากไล่สีนะ ก็ใส่สีอ่อนลงไป แล้วก็ สีเข้ม ตาก็จะดู สวยงามมากขึ้น อันนี้ก็รอสีดวงตาแห้งก่อนนะคะ ถ้าสายตาสั้น นะ หรือต้องการงานที่ละเอียดมากๆ แนะนำเลย ก็คือ แว่นขยายจ้ะ นี่ แม่ค้า ต้องใช้นะคะ ซึ่งแว่นขยายเนี่ยจะช่วยแม่ค้าได้มากเลย เพราะว่าแม่ค้าสายตาสั้น เวลาอะไรที่เล็กๆเนี่ยมองไม่เห็น แล้วไม่รู้ว่าเราเพ้น ครบถ้วนไหม แบบว่าสวยงามหรือยังเนี่ยก็จะมาดูที่แว่นขยาย ถ้า ยังไม่สวยงามก็ แม่ค้าก็จะเพ้น ตำแหน่งนั้นได้ง่ายเลย นอกจากแม่ค้าจะใส่แว่นสายตาของตัวเองแล้ว แม่ค้า ก็ยังต้องเพิ่มแว่นขยายอีกอยู่ดี ตอนนี้ก็ รอแห้งนะคะ ตรงนี้ก่อน ถ้าอุปกรณ์เปื้อนแบบนี้นะคะ ก็ใช้ ผ้าชุบ แอลกอฮอล์ แล้วก็ เช็ดค่ะ ชิ้นงานแห้งเรียบร้อย แล้วก็มาเช็ดทำความสะอาด ขอบที่เราเพ้นท์เลอะกัน ก็ใช้ คอตตอนบัดนะคะ แล้วก็แอลกอฮอล์ทางการแพทย์นะ พอเราเช็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเห็นว่าบางจุดเนี่ย เรายังทา ไม่ครบ เราก็แค่ เติมลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็มาเคลือบชิ้นงานกันค่ะ ใช้ซิลิโคนมา แล้วก็กากเพชรค่ะ แล้วก็ UV Resin ค่ะ ตกแต่งด้วยกลิตเตอร์ค่ะ จากนั้นอบนะคะ จากนั้นก็มาเคลือบค่ะ แห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ UV Resin นะคะ ตัวนี้ Crystal Clear Fast ตัวนี้นะคะของทางร้านนะคะ ทนเหลืองมากๆนะคะ แม่ค้าเทสวางตากแดดตากฝนตากลมกลางแจ้งเลย 24 ชั่วโมงเลยนะ ตอนนี้ก็ 6 เดือนแล้วนะคะ ก็ยังไม่เหลืองนะ เดี๋ยวมาเจาะแล้วก็ห้อยหางกันค่ะ อันนี้คือแม่ค้า มาร์กตำแหน่งนะคะ เพื่อให้ เรารู้ว่าเราจะเจาะตรงนี้ แล้วก็ เวลาเรามาร์กตำแหน่งแบบนี้มันจะ มีรอยใช่ไหมคะ ตรงดอกสว่านมันจะลงไปง่ายค่ะ เจาะลงไปง่าย ถ้าเราไม่มาร์กตำแหน่งก่อนนะคะ มันลื่นๆ มันจะ ดอกสว่านมันจะปลื้ดปลื้ดปลื้ดลื่นๆนะคะ แต่ถ้าเรามาร์กตำแหน่งไว้แล้วเนี่ย มันจะช่วย ให้ไม่ลื่นนะคะ แล้วก็ใช้ UV Resin นะคะในการ เขาเรียกว่า เพิ่มความแข็งแรง เสร็จเรียบร้อยแล้ว น่ารักมากๆเลย หางนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่ง เป็นไงกันบ้างคะลูกค้า ดูง่ายอย่างที่แม่ค้าบอกเลยใช่ไหมล่ะ ลองไปทำตามกันดูค่ะ รับรองว่าง่ายจริงๆ แล้วมันก็เรียบด้วยนะ ช่วยย่นระยะเวลาได้เยอะมาก ถ้าลูกค้ารับออเดอร์แบบว่าปังๆเนี่ยทำทันแน่นอนนะคะ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ค้าแล้วก็น้องพิกาจูด้วยนะ อ่ะโอ้ยนี่อ้อนลูกค้าให้ลูกค้ากดไลค์กดแชร์หน่อย เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย